โปรดระวังผีแม่ชีจะกระซวกตูดคุณ เพราะชีกำลังผุดขึ้นมาจากโถส้วม ออกมาจากนรกใต้บาดาล อ้าเหม็นขี้ แนะนำหนังชีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ได้ยินเสียงเคาะประตูดังมาก เคาะอยู่นั่นแหละหนวกหูรำคาญ แต่พอเปิดประตูดูก็ไม่มีใคร เขาก็งงมาก แต่พอหันกลับไปที่ประตูก็มีกระดาษปริศนาแปะไว้ที่หน้าประตู ในกระดาษมีภาพสุดสยองขนตูดลุก นั่นคือหัวของแม่ชีที่โผล่ออกมาจากโถส้วมกำลังจ้องมองเขาอยู่ด้วยสายตาที่อาฆาตแค้นพยาบาท เขาก็ได้หยิบกระดาษออกมาแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำแล้วเอาภาพไปเทียบกับโถส้วมตัวเองว่าใช่ห้องน้ำบ้านกูหรือเปล่า ปรากฏว่าใช่เลย 100%แต่จู่ๆก็มีเสียงเพลงดังขึ้นจากในโถส้วม เขาก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้แล้วก็เอาหูแนบส้วม แต่จู่ๆประตูห้องน้ำก็ปิดเอง พอเขาหันไปก็ต้องอึ้งเมื่อเห็นกระดาษที่แปะไว้ตรงประตูอีกแล้ว เป็นภาพตัวเขาเองแล้วก็มีผีแม่ชีมายืนอ้าปากแยกเขี้ยวอยู่ แล้วทันใดนั้นเอง ผีแม่ชีก็ค่อยๆผุดขึ้นมาจากโถส้วมด้วยพลังแห่งความแค้น เขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลัง แต่ก็ไม่กล้าหันไป แต่ผีแม่ชีไม่รอช้า มันก็จัดการขย้ำเขา ด้วยความแค้นที่สะสมอัดอั้นมานาน เนื่องจากอีผู้ชายคนนี้ขี้ไม่ยอมราด ปล่อยกูเหม็นขี้มาตั้งนาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าขี้แล้วอย่าลืมราดนะทุกคน ไม่งั้นจะโดนกระซวกตูดไม่รู้ด้วยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ